งานเลี้ยงของการอำลาผู้บริหารของ KTB นะคะ ซึ่งท่านก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างดีมาโดยตลอดนะคะ แต่ว่างานเลี้ยงอำลาในค่ำคืนนี้ค่ะ ความสุขความสนุกสนานของเรานั้นมันก็จะแบบบรรยากาศของเราวันนี้คึกคักมากๆนะคะ เราจะเก็บความทรงจำเหล่านี้นะคะ ด้วยการที่มีเสียงหัวเราะความสนุกสนานนะคะ รวมถึงทุกท่านที่มาในวันนี้ผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่ายังมีหัวใจความเป็นเก๋าอยู่นะคะ เพราะว่าจะได้เข้ากับทีมงานของเรา เพราะว่าทีมงานของเราในวันนี้ก็คือยังเก๋าค่ะสำหรับความสนุกสนานของงานในค่ำคืนนี้นะคะ เรามีผู้จัดค่ะสองท่านที่จะไม่เอ่ยถึงไม่ได้เลยนะคะ ความสนุกสนานของงานในวันนี้นะคะ คนสำคัญสองท่านได้แก่ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสนะคะ คุณอุดมศักดิ์โรจน์วิบูลย์ชัย และคุณสันสิริประเสริฐยิ่งนะคะ ประธานชมรมผู้จัดการสำนักงานธุรกิจ เป็นคนคิดงานคิดทีมงานทั้งหมดของค่ำคืนนี้ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ในช่วงของบรรยากาศความสนุกสนานนะคะ ช่วงนี้ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของพิธีการสักเล็กน้อยนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่นะคะ คุณวรภัค ธัญญาวงศ์ขึ้นกล่าวเปิดงานกับเรียนเชิญค่ะ
ครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีพวกเราชาว BC ทุกคน และก็พี่ๆทุกคนที่กำลังจะเกษียณในปีนี้นะครับ เมื่อกลางวันผมเพิ่งมีกิจกรรม Ice Bucket หนาวเฉียบนะครับ แต่วันนี้เดินมาในงานของพวกเราชาว BC รู้สึกอบอุ่นมาก ครับ ก็วันนี้ คนเยอะมากนะครับ เข้าใจว่าประมาณ 600 กว่าคน เป็นงานเกษียณแรกของพวกเราชาวกรุงไทยประจำปี 2557 นะครับ ผมมากรุงไทยได้ 1 ปี 9 เดือน นะครับ ได้มีโอกาสไปร่วมงานเกษียณมาแล้วครั้งหนึ่ง นะครับ ครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจที่ไปร่วมงานเกษียณนะครับ เราจัดกันเราให้เกียรติแสดงมุทิตาจิต กับ รุ่นพี่ของพวกเราที่ผมชอบเรียกว่าพวกรุ่นรากแก้วนะครับ กรุงไทยวันนี้เรามีอายุ 48 ปี พี่ๆของพวกเราที่จะเกษียณในปีนี้ส่วนใหญ่อยู่กับกรุงไทยมาเฉลี่ยแล้วเกือบ 40 ปี นะครับ อย่างพี่เอียว อยู่กับกรุงไทยมา 37 ปี นะครับ นี่คือรุ่นรากแก้ว เป็นรุ่นที่ สร้างรากฐานสร้างความเป็นปึกแผ่นสร้างความเจริญให้กับ ทั้งธนาคารนะครับ ปีที่แล้วผมไปก็ประทับใจนะครับ ยิ่งอยู่กรุงไทย พี่ๆที่เกษียณปีนี้ แทบจะทุกคนเรียกได้ว่าทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาในช่วงที่ผมอยู่มา1 ปี 9 เดือน โดยเฉพาะพี่เหี่ยว ที่ มีส่วน ช่วยเหลือผลักดันการเปลี่ยนแปลงในกระบวนการการทำงานของพวกเราชาว BC นะครับ เป้า KPI เราก็ต้องทำนะครับกระบวนการการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้งานมันเดินคล่องตัวก็ต้องทำ ผมโชคดีที่ ได้พี่เหี่ยวให้ความร่วมมือให้คำชี้แนะอย่างดีเป็นหัวหน้าทีมเป็น แม่ทัพ ของพวกเราชาว BC ทำให้แผนงานต่างๆของพวกเราชาว BC สามารถดำเนินลุล่วงไปได้ณวันนี้ Translation ของ BC ก็เรียกว่าเสร็จไปเยอะพอสมควรถึงแม้จะไม่สมบูรณ์ 100% นะครับเราจะต้องแก้ไข สิ่งนู้นสิ่งนี้ไป เรื่อยๆแต่ผมคิดว่าถ้าเราร่วมมือร่วมใจกัน ก็คงจะสำเร็จได้ในไม่ช้านะครับ ปีนี้ในงานเกษียณเนี่ยผมรู้สึกมาแล้วเห็นหน้าแต่ละท่านที่มางานเกษียณก็รู้สึกผูกพันมากขึ้นเพราะแต่ละท่านเป็นพี่ๆที่ทำงานใกล้ชิดกัน พอสมควรนะครับนอกจากทีม BC นะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน HR ทางพี่ชัว พี่เกษม ทางพี่วิรศักดิ์นะครับและอีกหลายๆท่าน นะครับในช่วงที่ผ่านมาก็เรียกว่ากอดคอเคียงบ่าเคียงไหล่มาในหลายๆสถานการณ์นะครับ ผมอยากจะเป็นตัวแทนของพวกเราชาวกรุงไทยขอบคุณพี่ๆทุกคน ที่ ใช้เวลาเรียกว่าเกือบทั้งชีวิต ทุ่มเท สร้างรากฐานให้พวกเราชาวกรุงไทย นะครับแล้วก็ อยากจะ ขอให้พี่ๆถึงแม้ จะเกษียณไปจากพวกเราชาวกรุงไทยก็หวังว่าพี่ทุกคน คงเป็นแฟนพันธุ์แท้ของพวกเราชาวกรุงไทย ถึงแม้พวกเรายังมีหน้าที่ สารงานต่อที่กรุงไทย ถ้าเปรียบเหมือนทีมฟุตบอลเราก็ยังต้องเล่นกันต่อ นะครับ แต่พวกพี่ๆตอนนี้จะ ขึ้นไปเป็นกองเชียร์นะครับก็ขอให้พี่ๆทุกคน มีความสุข กับชีวิตหลังเกษียณนะครับแล้วก็ขอให้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของกรุงไทยตลอดไปและก็ขอขอบคุณพวกเราชาว BC ทุกคนที่มีมุทิตาจิตจัดงานเลี้ยงเกษียณให้กับพี่ๆของพวกเราทุกคนในวันนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ลุ่มเจ้าพระยาเห็นสายธารา เพียงแต่มองหัวใจให้ครวญ น้ำไหลไป น้ำไม่ไหลทวนชีวิตเราไม่มีหวนไม่กลับหวนเหมือนเก่า Voy a llevar a mi chamaca y otra bailar. Yo estoy con me dijeron ya,